สวัสดีจ้าแม่
สวัสดีจ้าพี่น้อง
พี่น้องมากินข้าวกับแม่ครับ กินข้าวเช้า
ข้าวเช้า
มีหยังแหน่แม่
อันนี้ ส้มงัวชุบแป้งทอด แซ่บเลยพี่น้อง
ส้มงัวชุบแป้งทอดครับ แล้วก็มี
ไส้กรอกเนื้อ ขาหมู อืมผัก
ขาหมูคากิบ่แม่
จากกระดูกเออข้ากีเนี่ยที่พอมาก
ข้าวเช้านำกันครับ
มามาพี่น้อง
คากิ คากิขาหมู
ข้าวหอนๆเนี่ยกินหอนๆอืม
อัน อันนี้ส้มงัวบ่แม่ แม่เอาไปชุบแป้งทอด กินดิบก็ได้เด้อครับ
อันนี้คืออะไรแต่ว่า
แต่ว่าแม่เลยดัดแปลง
กินกับข้าวเจ้า
เออ แม่ดัดแปลงกินกับข้าวเจ้าแม่ก็เลยเอาไป
ชุบแป้งทอด
ชุบแป้งทอด
มันเป็นคือทอดมันทอดที่มันข้าว
อืม จ้ะ กินได้จ้ะ กินอันนั้นไปเมื่อกี้กิน
อ๋อมันปิ้งแดง
กินกระทิงแดงไป ก็เลย ตาดปาก
อืม
ถ้ากินกับข้าวเหนียวยังกินดิบนะแม่นะ แต่ว่าถ้ากินกับข้าวเจ้ามันก็ มันก็กินได้อยู่ล่ะ แต่ว่าแม่เลยดัดแปลงไปชุบแป้งทอดลองเบิ่งนะแม่นะ
ใส่กรอกเนื้อ
ใส่กรอกเนื้อ พริก นั่นแหล้วใส่มือเลย นั่นละแจ๋วแซ่บ
อืมไม่ถนัด
อืม
อืม
อืม ถ้าผู้ใดสิกัดพริกกลับก็โอเคนะแม่เนาะ
อืม อืมจับ
อืม หอม
ใส่กรอกเนื้อ หอมตะไคร้
หอมตะไคร้ใบมะกรูดนะแม่เนาะ กระเทียมเนาะ
อืม
กินสุดยอดเลย
ทอดบ่แตกเลยอ่ะ
บ่แตก
อืม
จ้ะ
โอ้ย
สวยงาม โอ้ บักพริก
โดด
ลูกโดด แซ่บๆนำกันเนาะ โอเคครับ แม่กินข้าวยามมื้อเช้า
ลืมบอกว่า
เมื่อคืนไลฟ์สดไป ยามมื้อแลงสิแกงอิหยัง หมกปลาบ่
แรกตำบักถั่วถั่วปี
อ๋อ มื้อแลงตำ
บักถั่วอันดำๆนะ
จ้ะ
กับอันหมกปลาหมกปลาน้อย
อืม หมกหม้อบ่แม่
หมกหม้อจ้ะ
จ้ะ หมกปลาลูกคอกบ่
บ่ได้หมกโดนล่ะ
หมกปลาลูก ปลาลูกคอกหรือปลาหยัง
มาพี่น้องเบิ่งเทื่อจั่งซี้ปลาอันนั้นนะปลา
ปลาขาวน้อยบ่
ปลาซิวแก้ว
อ๋อ ปลาซิวแก้ว โอเคครับ ขอบคุณครับทุกท่านที่ รับชมแม่มะลิเนาะ
อืม
เดี๋ยวมื้อแลงแม่สิตำบักถั่วกับหมกหมกปลาหมกปลาน้อยแหมหมกหม้อ
หมกปลาน้อย
คล้ายๆหมกปลาซิว นะ
หมกหม้อ
จ้ะขอบคุณครับสวัสดีครับแม่ จ้ะ